คือทอดดี คือทอดเก่าความหลัง ฟังแต่เสียงอยากเห็นหน้าผู้เพิ่นเทศนา ฟังเสียงจ่าเออ สั่งมา มูล ชวนให้หวนคิดหู พระธรรมเจ้า ศาสดา ศรัทธาดี โอ้ยหนอ คนฟัง พี่น้องเอ๋ย ฟังหลายอันมาแล้วฟังหลายแนวอย่าเฝ้าเบื่อเพื่อให้เห็นบ่อนแจ้งถ้าแลงเว้าสู่ฟังเอาประวัติพ่อสังเขปตั้งแต่ขังก่อนมาบวชเป็นสงฆ์ลงซีดีเป็นเสียงลำลองเย้าอีสานที่เรียกซื้อขานแต่ข้าวกี้เด็กชายนวลนอคุณพ่อนามสกุลยอดหอพ่อแม่แพงป่านแก้วเด็กชายนวล หรือนายสมภพยอดหอเกิดจากดินกินกลางหญ้าลูกชาวนา บ้านป่าที่บ้านแพทย์ตำบลแพทย์อำเภอคำตากาเคหาห้องดอกบอนนอนเกิดเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม ปี 2492 เด้อพี่น้องแดนทินเมืองสกล เป็นคนดีลูกพ่อจูแม่สอนว่านอนสอนใดในหัวใจอยากทดแทนพระคุณไทยสองเขือพ่อและแม่ตัดสินใจแน่แล้วจึงไหลบ้านเก่าหลังบรรพชาเป็นสามเณรเมื่อครั้งทางแดนทินดินอุบล อยู่บ่ดนลาศึกขา ตาวคืนมาบ้านซอยทำงานที่ทำได้ตามวิสัยคนบ้านป่าตามประสาพื้นบ้านจนได้ไงมามีนิสัยชอบค้นคว้าสิ่งใหม่ๆในชีวิตคิดไปตามแนวทา งคิดไปหลายแนวทาง ระวังไว้ข้าน้องลุ่นยามมีบุญงานบ้านตามสถานบ้านต่างๆขึ้นชกมวยได้ค่าจ้างตามแท้แต่สิมีเรื่องภาคหนังจังซี่กะบอกคอยคือกันแถวเมืองลาวแดนเขมรกะแม่นไปมาแล้วเป็นโคศกเสียงแจ้วยามมีงานกะเคยผ่านประสบการณ์มีรอบด้านแต่ข้าวนั้นผ่านมาอยากเฮ็ดงานให้ก้าวหน้าจึงเฝ้าเล็งแสวงหาวันเวลามีความหมายให้ใหญ่งามน้ำกาตัดสินใจหนีหน้าหาทำงานต่างประเทศเกิดเหตุขึ้นเฉพาะหน้ามีหลายเรื่องที่ซอยทำเพราะรักความเป็นธรรม ยังถูกจับอีกซ้ำเคยติดคุกตั้งหลายครา อาสาตนเป็นผู้นำซอยหาทางแก่แนวเป็นคนบ่ยอมแพ้เห็นคนไทยถูกรังแก บ่ถือปองคุ้มของสิทธิทุกๆครั้งคนไทยได้เพิ่งพา หลายประเทศน้อแม่ป้าได้ฮ้อนหำคนิ่งคิดไปนับถืออิสลามกะแม่นหลายปีได้ศึกษาไปได้ความหูปัญหาในหลายอย่างได้เห็นความแตกต่างเพื่อนำเอาแก่นแท้มาเว้าสู่ฟังออกจากนั้นไปต่อตั้งนับถือคริสต์อีกหลายปีได้ไปเห็นประเพณี ต่างเมืองหลายเรื่องประสบการณ์อันต่อเนื่องกับเมืองไทยแดนทิน ดินสยามบ้านเกิดเข้าหันมาเข้าศาสตร์พุทโธ โง่มาเป็นแบบเขาเอาพระพุทธเป็นแกนหลักปักใจตรงลงความคิดมอบกายถวายเนื้อสลัดกางเกงเสือโกนหัวเตรียมตั้งผ้าห่มผ้าเหลืองสมราคา ด้วยศรัทธาตั้งมั่นหันหน้าเข้าวัดว่าทุกวันคืนก็ตั้งหน้าเพียรทำปฏิบัติฝึกตัวเองให้เคร่งครัดหัดให้มีความหอมยอมถวายกายเนื้อบวชเป็นสงฆ์ดำรงต่อโดยท่านพระครูภาวนาปัญญาพร ท่านพอเป็นพระอุปัชฌาย์บวชให้มีคุณล้นใหญ่โต นามฉายา โชติปัญโญ จังแม่นโก้บ่งบอกถึงความหมายณวัดเนินพะเนา อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายถิ่นหมายใจไว้เป็นพระสงฆ์ออกธุดงค์ไกลๆทั้งพระไตรก็ฝึกอ่าน จนเกิดความชำนาญ ทั้งแตกฉานเอามาขานกล่าวเว้า ให้เฮาได้ แม่นนั่งฟัง หวังใน โอ้ยหนอ คนฟัง